อยู่จังหวัดอะไร อยู่จังหวัดอยู่จังหวัดอยู่จังหวัดอะไร อยู่จังหวัดอยู่จังหวัดอยู่จังหวัด
มาสนองได้สวัสดีครับจานจ๋าคลิปนี้ไม่ได้ตั้งใจอัดครับพี่ๆครับผมนะแวะเล่นแล้วโบแม่งเข้าเลยอ่ะสักหน่อย
ไอ้สัส
สักหน่อยครับพี่ครับผมนะโบเข้ากับเบ็ด65นะครับนะอันนี้ก็แจ้งกันว่า จะเล่นเองจริงๆนะ <laughs> จะเล่นเองจริงๆเนี่ยจะเสือกเข้านะครับมา เดี๋ยวมาลองดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคโบสวยครับ ใส่คูณ2มาอีกครับ นี่ถือว่าเป็นเกมเก่าอีกหนึ่งเกมเลยพี่ๆนะที่ผมบอกเลยว่าน่าสนใจชิบหาย เป็นเกมที่อยู่ช่วงหนึ่งเวลาผมจะปั่นจะปั้นเนี่ยโอ้โหเกมนี้แม่งอยู่ในใจ เลยครับพี่ๆ โบนัสมาแล้วผมมาคูณ25มาตอนนี้เรียบร้อยครับพี่ๆครับผมเห็นไหม เห็นไหม นะครับเห็นไหมครับพี่ๆครับผมตอนนี้ต่อไปที่คูณ3ครับพี่ๆครับ บางทีอะไรที่ไม่ได้ตั้งใจแม่งก็จะดีแบบนี้หรอวะ
ไอ้สัส
พอตั้งใจแล้วเฟือกไม่แตกนะครับ มาพี่ลุยกันต่อนะครับตอนนี้เราฟื้นที่ไม่ได้ฟื้นนะฮะอันนี้ต้องปั่นนะครับนะก็100เท่านะครับตอนนี้ก็โดดมาแล้วประมาณ100เท่าพอดีเป๊ะๆเลย โอเคครับผมนะไม้รักจัดไปคูณ3นะครับพี่ขออัดต่อเลยแล้วกันนะจ๊ะพี่จ๋า นะครับขอแนะนำเกมนี้ก่อนกับพี่ๆครับผมนะเกมนี้ชื่อว่า Cowboy Go นะครับอยู่ในค่ายของ Pragmatic Play หรือว่า PP ของเรานั่นเองนะครับเกมนี้เป็นเกมเก่าแล้วน่าจะเกิน5ปีแล้วพี่ๆแต่รายการจ่ายยังเป็นเกมที่โคตรเล่นแล้วน่าสนใจอยู่เหมือนเดิมนะครับพี่ๆลุ้นให้กรอบทองนะครับนะเกมนี้จะมีโจรนะครับโจรธรรมดากรอบทองเฮ้ยไม่ใช่โจรธรรมดากรอบทอง ทุย
ไอ้สัส
โจรตัวแพงกรอบทองนะครับโจรธรรมดากรอบไม้นะครับแล้วก็โบนัสตรงนี้นะครับให้ออกมาควบคู่กับนายอำเภออยู่แถวที่5เท่านั้นนะครับ โอเคเดี๋ยววันนี้ขอลุยกันต่อแล้วกันนะครับพี่จ๋า ผมขอเอาไปฟัก240เลยแล้วกันนะครับ มา100ไม้พี่มาลองดูกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง มีโอกาสแตกนอกได้ครับผมนะแต่จะเข้าโบจะดีที่สุดนะครับพี่ๆ คือเมื่อกี้โบมันมาไวนะโบมันมาไวไปแล้ว ไม่รู้จะมาซ้ำกันอีกหรือเปล่าครับ เรียบร้อยครับพี่ เรียบร้อยครับผมประมาณนี้เลยครับพี่ๆครับของดีแม้จะเก่าจะกึกยังไงก็ยังเป็นของดีอยู่เหมือนเดิมนะจ๊ะจ้าจ๋า แตกแน่นอนยังไงมีมุมแน่นอนเบ็ด200ของเรานี้ ผมว่าต้องเข้าฟักชุดแหละ โอเค อุ้ยเบาอ่ะเบาอ่ะ
ไอ้สัส
เบาอ่ะแต่ยังไงก็มุมแตกครับพี่ๆครับยังไงก็มุมแตกอยู่ตอนนี้ ผมขอเอาเบ็ด500นะครับอีกฟัก30ไม้พี่วันนี้มาเอาลุยๆมันๆกันเลยแล้วกันเนาะ จบสรุปก็ยังบวก
ไอ้สัส
เป็นยังไงบ้างครับพี่ๆกับผมกับเกมเก่าเกมนี้ที่สนองนิดขุดมันนำเสนอ Cowboy Gold กับพี่ๆฝากกันด้วยนะครับนะพี่ๆครับท่านไหนนึกอะไรไม่ออกติดตามช่องนี้กันเอาไว้มีเกมดีๆมาแนะนำดีบอกดีกากบอกกาก ประมาณนี้ไปก่อนครับ
ไอ้สัส